ประเทศไทยกำลังจะมีคณะรัฐมนตรีที่จริยธรรมสูงส่ง
ครับ
อันวินยูชนไม่สามารถพึงตำหนิติเตียนได้เลยฮะ
ครับ ตอนนี้ก็มีการพูดกันประเด็นนี้มากนะครับ
ครับ
ว่าสรุปว่าเรื่องนี้เป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ทางการเมืองหรือไม่
ใช่
หรือว่าเป็นการหาทางออกใหม่ๆให้กับบรรดานักการเมือง
ครับ เออว่าจะเป็นยังไงคือคือพอบอกว่าวินยูชนอันพึงรู้ได้เราก็ไม่ค่อยทราบเพราะเราก็เป็นแค่สามัญชนเนี่ยนะว่าเอ๊ะแล้ววินยูชนเขาจะไปรู้ถึงไหนหรือเขาจะมีมาตรฐานจริยธรรมยังไงบ้างแต่ถ้าผ่านมาได้แล้วก็คงดีกันแบบสุดๆเลยเหมือนกัน
นะครับ อืม ครับ ครับ อืม ใช่ครับ ทีนี้มันก็มีนักวิชาการบางท่านที่เริ่มออกมาตั้งข้อสังเกต
ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยในรายการต่อๆไปเนี่ยก็จะมี
ฮะ
เสียงจากนักวิชาการเหล่านี้มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่า เอ๊ะ เพื่อต้องการจะผ่านมาตรฐานจริยธรรมเนี่ย
เออ
ก็เอาลูกมาเป็นแทน เอาน้องมาเป็นแทนเนี่ย
ครับ
อย่างนี้เนี่ยมันใช่คนดีเด่นดังหรือเขาเรียกว่ามีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งนั้นเนี่ยตามที่
ฮะ อ๋อ
เจตนารมณ์ในกฎหมายและรัฐธรรมนูญกำหนดหรือเปล่า
ครับจะเป็นคนดีคนเด่นคนดังหรือเอาแค่ว่าไม่มีแผลหรือวินยูชนไม่พึงติเตียนอะไรประมาณนี้แล้ววันนี้ที่เป็นข่าวเลย
ใช่ น่าครับ ครับ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์
ครับ
รัฐมนตรีโอ้โหกระทรวงใหญ่ด้วยนะช่วยมหาดไทยปรากฏตอนแรกบอกจะเป็นน้องสาว
ใช่ครับ อืม ครับ
ก็ไปมีประเด็นเรื่องนายกอบจ
ครับ
สุดท้ายเป็นลูกสาวใช่ไหมฮะ
ลูกสาวเลยครับ ลูกสาวเลยคุณซาบิดา
อ่านี่นี่นะครับ
ไทยเศรษฐ์นะครับอ่า
ฮะ
ทีนี้เรื่องของคุณชาดาเนี่ยลือมาหลายวันต้องยอมรับนะครับ
ครับ
อ่า มีข่าวลือข่าวกระซิบกระซาบกัน เพราะว่าก็เกรงใจท่านชาดาด้วยนะครับจริงๆท่านเองก็ช่วงที่ผ่านมาก็ออกงานตามปกตินะครับทำงานปกติ
ครับ ท่านท่านก็บอก ท่านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงๆข้อกฎหมายท่านชาดาไม่มีเลยนะ
ครับ ไม่มีครับ
วันก่อนท่านไปภาคใต้ท่านยังบอกเลยประวัติท่านไม่มีคนคิดกันไปเอง
ใช่ ทีนี้พอคุณชาดาเปลี่ยนตัวเนี่ย
ครับ
มันก็เลยสะเทือนหลายคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังว่า มีอีกหลายท่านเนี่ยก็กฎหมายไม่ผิดเหมือนกันแต่ภาพลักษณ์อาจจะหนักกว่า
ครับ อ๋อท่านชาดานะฮะ
นะฮะ แล้วอย่างนี้จะรอดหรือเปล่านะฮะ
ครับอ่ะอันนี้เป็นเสียงที่เมื่อกี้ตอนเปิดรายการเราเปิดมาแล้วคุณอนุทินบอกนี่ตกลงร่วมกันแล้วกับคุณชาดา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สัมภาษณ์คุณสเปดาลูกสาวด้วยตัวเองแล้วโงเห้งดีโปรไฟล์ได้
ครับ อืม อืม
เอาแต่ข่าวจริงๆข่าวคุณสเปดาเพิ่งมาวันนี้เองพี่ก๊อฟ
ครับ
แล้วต้องส่งไปตรวจประวัติอีกไหมเพราะก่อนหน้าเขาตรวจกันเข้มข้นมากเลยนะ
ใช่ครับ ก็ต้องส่งไป สิบสี่ องค์กร
ครับ
นะครับ ส่งไป สิบสี่ องค์กรนะฮะ ที่เป็นองค์กรตรวจสอบ เสร็จแล้วส่งกลับมาคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ฮะ ครับ
ตอนนี้มันก็เลยมีข่าวลืออย่างนี้ครับ คุณอ๋อง ว่าจริงๆแล้วชื่อทั้งหมดเขาทำตั้งนานแล้วหรือเปล่า
เอ้า
อืม
อ๋อเพราะว่าสิบสี่องค์กรเขาไม่ได้ตรวจกันไม่กี่ชั่วโมงนะเขาตรวจกันเป็นวัน
ใช่ ใช่
อ๋อถ้าเกิดจะมีชื่อจริงวันนี้จริงๆอาจจะต้องส่งตรวจก่อน
ครับ
เอ้าแต่ท่านชาดาเพิ่งบอกท่านท่านเป็นคนขอถอนชื่อเอง
อ้าวก็ที่ผ่านมาก็อาจจะเงียบๆไว้ก็ทำหน้าที่ทำงานไปเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้า
อ๋อ ครับ
ลูกสาวเดี๋ยวมีการไป ขุดประวัติเลยมีปัญหาอีกก็ยุ่งอีกนะอ่า
อ๋อเพราะฉะนั้นคือเพราะการตรวจประวัติแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าจะวันนี้เตรียมรายชื่อพร้อมอ่ะน่าจะต้องมีการตรวจไปก่อนหน้า
ใช่ครับน่าจะมีการส่งสัญญาณให้เปลี่ยนตัวกันมาก่อนหน้านี้แล้วฉะนั้นตอนนี้ก็อีกหลายท่านก็อาจจะหนาวหนาวร้อนๆว่าที่มีชื่ออยู่นะมีจริงหรือเปล่า
ครับ ฮะ โอ้โห
อ่าเพราะว่าจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ตอนต้นเลยเนี่ยตอนต้นของการส่งชื่อเนี่ยมีคนบอกว่าชื่อเกินจำได้ไหม
ครับ อ่ะบอกเขามีดอกจันมาว่าบางพรรคส่งเกิน
อ่าอ่า ใช่
ถ้าเบอร์หนึ่งไม่ได้ให้ให้ไล่ไปที่เบอร์สองแทนนะฮะ
<laughs> ใช่ครับเขาอาจจะเผื่อไว้แล้วอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับคล้ายๆกันอ่ะทีนี้
นะครับอืมครับ ครับ
คุณชาดาเองบอกว่าเปลี่ยนแล้วนะครับยังไงครับพี่ก๊อฟฮะ
ครับ ฮะ ครับก็จริงๆปัญหาของของคุณชาดาเนี่ยอย่างที่คุณอ๋องพูดนะครับว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องทางกฎหมายเลย
ไม่มี
นะครับแต่ว่าตัวคุณชาดาเองเนี่ยก็
ครับ
วิญญูชนหรือสังคมเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นผู้กว้างขวางหรือเปล่าในจังหวัดอุทัยธานีตัวท่านเองท่านก็เคยพูดนะ
ครับ อ๋อฮะ ครับ
ตอนท่านรับหน้าที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยปราบอิทธิพลท่านบอกว่าอุทัยธานีไม่มีนะผู้มีอิทธิพลเพราะท่านเนี่ยอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ เออ <laughs> เพราะว่าจำได้ท่านท่านรับมาจากท่านอนุทิน
ครับ
ในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั้งประเทศนะฮะ
ใช่ครับ นะ คุณชาดาเคยให้สัมภาษณ์ครับรายการโทรทัศน์ชื่อดังครับบอกว่า
ครับ
อยากพูดตรงๆเลยว่าผมเคยเป็นผู้มีอิทธิพลเคยกลิ้งมาแล้ว
เออ แต่เคยนะ
อ่าเคย
ครั้งหนึ่งนะเคยเป็น
อ่า ทีนี้ถ้าเราไปย้อนคุณพิชิตชื่นบานก็เคยเหมือนกันนะไม่ได้ทำอยู่ในปัจจุบันนะฮะ
ครับ อ๋อเออใช่เนาะมันเคยเป็นสิ่งที่กระทำมาก่อนหน้า
อ่า ใช่
ไม่ได้บอกกระทำตอนจะเป็นหรือเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับอ่า ทีนี้จริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมหมวดสองนะฮะ
ฮะ
นะฮะบอกว่าไม่คบหาสมาคมในข้อสิบเก้านะ
ครับ
กับคู่กรณีผู้ประพฤติผิดกฎหมายผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบฮะต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่อันนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าวินยูชน
ครับ เออเนี่ยแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติไปสมมตินะผมไม่แน่ใจท่านไหนจะมีเกิดไปมีภาพถ่ายขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเกิดมีคำว่าอะไรนะวินยูชนพึงเชื่อได้ว่า
ครับ นี่
จะไปถ่ายรูปจะไปสังฆกรรมกันอ่ะ
อ่าครับ
อีกท่านหนึ่งครับ
ครับ
ผู้กอง
อืม
นี่ก็ไม่ได้มีรายชื่อในรัฐมนตรีในโผเนี่ยไม่มีชื่อท่านแล้ว
ครับ ครับจริงๆไม่มีชื่อตั้งแต่แรกเลยคือถอนตัวก่อนเลยนะครับแล้วก็ส่งตัวแทนก่อนเลยนะฮะเพราะว่าท่านก็มีปัญหาเรื่องสุ่มเสี่ยงเรื่องมาตรฐานจริยธรรม
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
เรื่องคดีที่เป็นคดีความในต่างประเทศแล้วก็เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับ
แต่ศาลรัฐธรรมนูญเคยชี้ว่าไม่ผิดนะ
ใช่ผมก็เลยจะบอกก็ไม่ผิดตอนอภิปรายรัฐสสก็ไว้วางใจกันหมด
ใช่ครับทีนี้มันมีปัญหาอย่างนี้ครับเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยมันมีแปดข้อ
ครับ
นะฮะแต่ว่าที่ที่ท่านไม่ผิดเนี่ยมันเป็นข้อหนึ่งในในแปดทีนี้มันถ้าไปยื่นตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ยื่นมาตรฐานจริยธรรม
อ๋อ ครับ
ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะ
อ๋อไม่ได้ยื่นข้อนี้
ไปยื่นข้ออื่น
ฮะเพราะฉะนั้นศาลท่านก็ไม่ได้หยิบข้อนี้มาในการพิจารณาในรอบก่อน
นะฮะ ใช่ ครับครับ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอ้าวสองท่านนั้นไม่มาแต่ก็มีคนมาครับ
ใช่ครับอืม
คุณสบิดานะครับอันนี้ลูกสาวของคุณชาดา
ครับ ครับ
ก็มาแล้วนี่เห็นบอกว่าโอ้เป็นนักเรียนนอกด้วยนะฮะ
ใช่ครับนะฮะเพิ่งแต่งงานไปเมื่อปีหกห้านะครับกับคุณซาเดฟ
ครับ
อนันต์ปาทานนะครับเมื่อต้นปีหกห้าที่เกาะสมุยเป็นงานใหญ่มากนะครับตอนนั้น
ครับ อ่านี่นะฮะ
นะครับ อ่าแล้วก็จริงๆแล้วก็ทำงานการเมืองมาเพราะว่าเป็นคณะทำงานของคุณพ่อของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนั่นแหละครับ
ครับ อ่ะก็เห็นก็บอกว่าอะไรนะรูปคุณซาบีดาหาไม่ยากครับเข้าไปในเฟซคุณชาดาลงพื้นช่วงลงพื้นที่
ครับ อ่าไปด้วยกันหมด
ก็ไปด้วยกัน
ครับ
นี่จริงๆเรามีรูปนะตอนคุณซาบีดาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
สอนท้ายมอเตอร์ไซค์ใช่ครับ
คุณชาดาด้วยนะนะฮะอันนี้ท่านแรกนะครับอันนี้อย่างที่บอกไปว่าก็
อ่า อืม ครับ ครับ
คุณอัคราพรหมเผ่า
ครับ
เอ๊ะก็ก็เหมือนผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะน้องชาย
ใช่ครับอ่าเป็นน้องชายครับปีนี้ห้าสิบสองนะครับเป็นอดีตนายกอบจพะเยานะครับเพิ่งลาออกไม่นานนี้เองนะครับ
ครับ แล้วอบจ.พะเยาเพิ่งจะเลือกตั้งไปก็ไม่ลง
ไม่ลงครับคือทีแรกเนี่ยพรรคเพื่อไทยเปิดตัวเลยนะ
ครับ
ว่าจะลงนายกอบจพะเยาในนามพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วท่านถอนตัวก็เลยไม่รู้ว่าเป็นแผนนี้หรือเปล่านะนี่รู้มานานแล้วหรือเปล่า
ฮะ อ๋อ ถ้าเป็นนายกอบจเดี๋ยวมาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้หรือเปล่า
ต้องลาออกอีกยุ่งอีกนะฮะ
หรืออาจจะเป็นการเผื่อมาตั้งแต่ตอนนั้น
ครับใช่ก็ไปส่งรองนายกอบจอีกท่านหนึ่งลงแทนตอนนี้ก็เป็นนายกอบจอยู่นะครับ
ครับ ก็แปลว่าที่เราหยิบยกมาทั้งสองท่านตอนนี้น่าจะไม่มีประเด็นปัญหาแล้วเพราะว่าก็มีคนที่มาแทนแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่บางท่านเนี่ยไม่แน่ใจประเด็นปัญหาจะยังมีค้างคาไหมแต่ที่แน่ๆยังไม่เห็นตัวแทนครับ
อืม ใช่ครับ ครับก็คือท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน
ฮะ
นะฮะคืออันนี้ไม่ได้ไปกล่าวหาอะไรท่านนะแต่ว่าต้องยอมรับว่าท่านอยู่ในสปอตไลท์เพราะว่าท่านประกาศว่าจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตนะฮะ
ครับ ครับตอนนั้นที่เลือกตั้งใช่ไหมได้สสไม่ตามเป้า
ทีนี้ ใช่ครับ ครับพอท่านกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคนี่ท่านก็โดนวิจารณ์หนักนะตอนนี้จะกลับมาเป็นรัฐมนตรีเลย
นะฮะ ครับ โอ้โหนี่รัฐมนตรีว่าการด้วยนะตามชื่อที่เห็นมา
อ่า ใช่ฮะ ฮะก็เลย
ว่าการกระทรวงทรัพย์
ถูกตั้งคำถามเยอะทีนี้ก็เลยมีมีคนไปขุดว่าเอ๊ะมันมีเรื่องอะไรบ้างที่อาจจะเข้าข่ายหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วต้องออกตัวแทนท่านเลยนะว่าไม่มีปัญหาในทางกฎหมายนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ไม่มีการไปฟ้องหรือท่านตกเป็นผู้ต้องหายังไม่มีนะครับอ่า
ครับเนี่ยแต่แต่ผมกลัวก็ท่านชาดาก็ไม่มีปัญหาข้อกฎหมายเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ นี่ไง ก็นี่ไงฮะคดีแรกคือคดีหมูเถื่อนซึ่งไม่เกี่ยวกับท่านท่านก็เคยแถลง
ไม่เกี่ยวกับท่าน
ครับ
อ่าเป็นคนใกล้ชิดบางคนบอกโอ้โหไม่ได้ไม่ได้สนิทด้วยซ้ำไปที่ท่านพูดนะ
ครับ ครับอ่าเป็นอ่าเฮียเกียรติซึ่งเป็นเลขาของของท่านนะฮะเป็นน่าจะเป็นอดีตแล้วนะฮะตอนนี้แล้วก็เฮียก้าวซึ่งเป็นคล้ายๆกับเป็นลูกพี่ลูกน้องของท่าน
ครับ ครับ ครับ
นะครับอยู่ประเทศจีนนะครับอ่า
อ่า แล้วก็บัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
ครับเคยถูกถูกตั้งคำถามเรื่องที่ดินครับที่ดินอ่าตอนนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบไร่นะครับอ่าที่หัวหินเคย
นะฮะ ฮะ ครับ
แจ้งบัญชีทรัพย์สินว่ามีที่ดินนี้นะครับเมื่อปีห้าหนึ่งตอนอ่าเป็นสส
ครับ
แต่ต่อมาเป็นรัฐมนตรีบอกว่าไม่มีคือไม่ได้แจ้ง
อ๋อ มันหายไป
แล้วก็มีนักข่าวพยายามไปซักถาม
ครับ
ก็ตอบไม่ชัดอะแต่จริงๆท่านก็คงมีรู้เส้นทางกันแหละว่าอาจจะขายไปหรือยกให้คนอื่นไปแล้วแต่พอถ้าไม่ตอบแล้วก็เลยกลายเป็นคำถามไง
ครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นอ่ะอันก็คือเรื่องสัญญาประชาคมว่าจะเลิกไปเนี่ยนะครับแต่ที่บอกไปของท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
นะครับ อ่า ครับที่เราเล่าให้ฟังนะครับ ครับ อ่าทีนี้มันมีประเด็นอีกอันหนึ่งที่ที่เราหยิบยกขึ้นมานี่นะฮะอันนี้เป็นเรื่องใหม่ครับยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ครับ
นะครับก็คือเรื่องของข้อกล่าวหาที่เกี่ยวกับภรรยาของท่าน
เอา
อ่าอันนี้เป็นมติปปชครับเราไม่ได้พูดเองนะครับเป็นมติปปชอันนี้เป็นคนใกล้ชิดระดับภรรยาคู่ชีวิตฮะคุณธัญวีศรีอ่อน
ฮะ ครับ ครับ
เป็นนายกเทศมนตรีตำบลปราณบุรีฮะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับ
อ่าคุณธัญวีเนี่ยไปถูกกรรมการปปชครับชี้มูลด้วยมติเอกฉันท์ห้าต่อศูนย์นะครับ
ก็ ครับ
นะพฤติการเข้าข่ายทุจริตโครงการนะฮะ จัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมก่อสร้างระบบกำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาลครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านครับ
ฮะ
อืม
ก็อ่ะแล้วแต่อันนี้ก็เป็นคู่สมรสคู่ครอง
ครับ
มันจะไปมาตร
ไม่ไม่ใช่ตัวท่าน
มันจะเป็นมาตรฐานจริยธรรมอีกเหรอครับพี่ก๊อฟ
ก็นี่แหละฮะก็มันมีอย่างที่ผมอ่านอ่านให้ฟังเมื่อข้อเมื่อสักครู่ฮะ
เมื่อกี้เนี่ยนะ
ว่าไปคบค้าสมาคมหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าเราตีความแบบแบบกว้างนะ
คบค้าสมาคม ครับ
นะมันก็ต้องถ้าไปเทียบกับกรณีของคุณพิชิตกับท่านนายกเศรษฐาเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ย
ฮะ
ถ้าไม่ตั้งเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ก็ไม่ได้มีปัญหานะ
ไม่เป็นไรครับ
ก็คือคบหาสมาคมได้นะฮะ
ฮะ
ก็อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเป็นภรรยานอนเตียงเดียวกันแต่ไม่ได้เอื้อในเรื่องของ
อ๋อ ครับ ไม่
ของตำแหน่งหน้าที่
ไม่เกี่ยวกับการทำงงทำงานก็ไม่เป็นไร
อ่าน่าจะไม่เกี่ยวนะครับแต่อันเนี้ยอย่างที่คุณอ๋องตั้งข้อสังเกตก็คือเรื่องวิญญูชน
ฮะ เอออันนี้แล้วคือเราไม่รู้เลยว่าศาลท่านจะมองว่าวิญญาณจะมองว่ายังไงบ้าง
ครับ ครับอืม
นะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีอย่างที่บอกไปนะฮะ
แล้วก็มี ของท่านนายกชายก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ท่านเลขา นายกชาลีขาวทองนะครับ
เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ครับอ่านะครับก็มีอ่าคดีในปปชอันนี้ก็ไม่รู้ทางเลขาธิการปปชแกออกมาพูดเองอ่ะไม่รู้แกสะกิดรัฐบาลหรือเปล่านะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ออกมาบอกว่ามีคดีโดนไต่สวนอยู่เรื่องของอ่าลักลอบค้าน้ำมัน
ครับ
ในภาคใต้แต่ท่านยังยังไม่ได้ผิดเหมือนกัน
เพราะอันนี้อยู่ในปปชจริงเตียงไม่ได้ชี้มูล
ยังไม่ได้ชี้มูลครับ
ยังไม่ได้ชี้มูลนะครับ
และจริงๆปปชเนี่ยเราไปตรวจสอบแล้วครับ
ครับ
ที่เป็นหนึ่งในสิบสี่องค์กรที่ตรวจสอบประวัติก็ส่งกลับมาว่าไม่มีใครมีมีปัญหาเลยนะ
ที่ที่ส่งชื่อไปไม่มีใครมีประเด็น
ไม่มีไม่มีปัญหารวมถึงนายกชายด้วยนะครับอ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะภาพถ่ายอันนี้จะอีกแล้วหรือเปล่า
นี่แหละ
คบค้าสมาคมโอ้คำนี้มันสั้นมากเลยนะคบค้าสมาคม
อืม
แต่คนดังอ่ะท่านผู้ชมไปไหนใครก็อยากถ่ายรูป
ครับ อ่าและจริงๆคุณโทนี่เตียวเนี่ยถ้าอยู่ภาคใต้นี่ต้องทราบเลย
ครับ
นะครับคือแกแกทำธุรกิจนะครับแกรวยระดับหมื่นล้านนะมาจากมาเลเซีย
ฮะ ครับ
นะครับแล้วแกก็ทำธุรกิจทั้งจีนทั้งมาเลแล้วแกก็มาสร้าง เอ็ม บี ไอ Group ฮะเป็นสถานบันเทิงครบวงจรที่ด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับแล้วแกยังสร้างพระพิฆเนศองค์ใหญ่สุดในภาคใต้
ครับ โอ้โห
และแกก็มาบวชด้วย
มาทำหลายอย่าง
อ่าทีนี้พอแกมาบวชเนี่ยนายกชายแกก็เลยไปถ่ายรูปด้วยไง
ฮะ ครับ
เออ
มีประเด็นเลยนะฮะอีกด้านหนึ่งก็คือคดีเก่านะครับสมัยชื่อเก่าบอกยังยังไม่เปลี่ยนชื่อตอนนั้นนี่ก็คือถูกกล่าวหาจากพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกองคดีความมั่นคง
ใช่ฮะ ครับ
ดี เอส ไอ
ครับ
อ้างยี่นะฮะ
ครับ
โอ้โหแต่ก็แต่อย่างที่บอกไปว่า
ครับ
ถ้าในการตรวจแล้ว สิบสี่ หน่วยงาน สิบสี่ องค์กรเป็นการตรวจแล้วอย่างน้อยๆเลยอย่างน้อยๆเลยเรื่องคดีความประเด็นทั้งข้อกฎหมายปปชศาลอัยการไม่น่ามีแล้ว
ครับตอนนี้เนี่ยมันคือการวัดใจเท่านั้นเอง
ครับ
วัดใจนายกอุ๊งอิ๊งหนึ่งจะกล้าตั้งหรือไม่สองวัดใจตัวท่านเอง
ฮะ ครับ
ว่าท่านจะกล้าเป็นหรือไม่เพราะว่าท่านชาดาท่านธรรมนัสถอยแล้วนะครับ
ครับ